แต่ข้าวเกรียบไม่มาไปกินลูกชิ้นปิ้งดีกว่า
เออมาแล้วลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นต้มมีหมดเลยนะคะวันนี้คือที่ฉันอยากจะไปร้านนี้เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เวลากินลูกชิ้นนะไม่ชอบกินลูกชิ้นแบบที่เจอแป้งเยอะๆมันจะรู้สึกเหมือนฉันอยากได้โปรตีนฉันไม่ได้อยากได้คาร์โบไฮเดรต
อืมอืม อืม
ก็เลยไปเสาะหาร้านที่เขาการันตีว่าร้านเขาเนี่ยคือเนื้อหมูล้วนไม่มีแป้งเลยแต่ปกติถ้าไม่มีแป้งเลยมันจะทำให้เป็นลูกไม่ได้
อืม ยากอืม
อ่ะก็เลยต้องไปดูเทคนิคเขาอะค่ะว่าทำยังไงถึงจะได้และรสชาติมันจะอร่อยเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่าพากันไปที่ร้านนี้เลยนะคะขายลูกชิ้นหมูชื่อว่าร้านลูกชิ้นหมูเป่าอันค่ะและเขาไม่ได้มีทีเด็ดแค่ลูกชิ้นนะคะน้ำจิ้มเขาก็เด็ดด้วย
ว้าว
นี่นะป่ะมีน้ำจิ้มหลากหลายรูปแบบเลยนะคะปิ้งก็ดีหรือว่าจะเอาไปต้มก็ดีนี่โอ้โหมีหลายสูตรมีหลายรูปแบบพาไปลุยที่ตลาดกันเลยนะคะอันนี้เขาอยู่ที่ตลาดฟู้ดวิลล่าคือเป็นโซนที่แบบมีของกินเยอะนะก็ไปอยากจะไปหาไอ้ร้านลูกชิ้นนี้แหละ
อา เดี๋ยวๆๆขวาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มแล้วอันนี้ดูเหมือนเป็นชีส
นี่แหละอยากจะให้คุณผู้ชมกับคุณเพชรหอมเดาว่าที่อยู่ในมือดิฉันเนี่ยซอสอะไรเดี๋ยวจะมาเฉลย
เออ ไข่เค็มอีกแล้วเหรอไม่มั้ง
นะคะ ต้องเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันคืออะไรนะคะสำหรับลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ยำของที่ร้านนี้อย่างที่บอกว่าของเขาเนี่ยมีโรงงานเป็นของตัวเอง้
โอ
ทำสดใหม่ทุกวันเพราะฉะนั้นการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของความสะอาดความสดใหม่และเขาบอกของเขาเนี่ยไม่มีแป้ง 100%
ว้าว
นะเขาทำได้เพราะว่าเขาใช้อุปกรณ์พิเศษที่เหมือนแบบพอใส่เข้าไปในเครื่องแล้วมันจะบีบอัดออกมาให้เป็นลูกกลมๆอย่างนี้ได้เพราะปกติถ้าไม่มีแป้งมันจะไม่เป็นลูกค่ะแล้วก็จะไม่มีพวกสารบอแลกต่างๆไม่มีพวกสารแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ตึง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 
feel แบบ homemade เลยเนาะคือถ้าสมมติว่า
น้ำสดไหนไม่มีออกนึกออกแล้ว
เลือกเนื้อสัตว์ได้มากๆแล้วก็ไม่มีแป้งอันนี้คือ feel เหมือน homemade คือทำกินกันเองคุณภาพที่สุดอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องแต่ว่าเขาเป็นโรงงานที่ขายลูกชิ้นมามากกว่า 20 ปีมีโรงงานเป็นของตัวเองแล้วเขาอยากจะพัฒนาสูตรที่ไม่มีแป้งไม่ใส่สารบอแลกนะคะในการที่จะทำให้มันเด้งแล้วก็ไม่มีสารกันบูด
อืม โอ้
เนี่ยค่ะที่ฉันอยากได้ก็คือฉันอยากซื้อให้ลูกกิน
อืมอืม
เพราะว่าเด็กๆจริงๆเดี๋ยวนี้พอได้รับพวกแบบกินไส้กรอกกินลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนไปกระตุ้นพวกฮอร์โมนในร่างกายการที่มันมีของที่มันแบบเพียวแบบเนี้ยคือมันจะดีกับเด็กๆด้วยดิฉันก็เลยซื้อเป็นกิโลเลยค่ะไว้ให้ลูกกินแต่ว่ามันจะเก็บได้ไม่นานเพราะว่ามันไม่มีสารกันบูดนะคะมีแบบที่แป้งไม่มีแป้งเลยคือถ้าเป็นเนื้อหมูคือเนื้อหมู
อืม <chuckles> อืม
100% เขาบอกแนะนำให้เอามาต้มแบบนี้แหละค่ะมันจะแบบมีความเด้งมีความหวานอร่อยโดยที่แทบจะไม่ต้องมีลูกน้ำจิ้มอะไรเลยอ่ะ
ว้าว อ้อ
มันมีความหวานด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าอยากจะเอาไปย่างเขาจะมีอีกแบบหนึ่งคือหมู 95% ต้องใส่แป้งลงไปนิดนึง
อาๆๆ
ไม่งั้นนะเวลาเอาไปย่างแล้วมันจะเหี่ยวค่ะคุณค่ะถ้าอยากได้อวบๆเด้งๆนะคะก็ต้องแบบแบบ
อืม
95% นะเอาไปย่างก็ได้หรือเอาไปต้มก็ได้มีทั้งขายเป็นไม้แบบนี้หรือว่าจะใส่ถ้วยราดซอสก็ได้หรือซื้อเป็นกิโลเป็นครึ่งกิโลกลับไปกินที่บ้านก็ได้
แต่ถ้าไม่สนเรื่องความอวบความสวยก็เอาไอ้100%นะปิ้งก็ได้อา
ได้ปิ้งแล้วกินเลยอาจจะได้แต่ว่าถ้าทิ้งไว้เนี่ยอาจจะแบบว่าเหี่ยวนิดนึงนะคะดิฉันก็ไปปิ้งกับเขาด้วย
อา เออ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงหมูก็มีค่ะไก่ก็มีถ้าคุณเป็นสาย healthy ฉันออกกำลังกายฉันไม่อยากกินอะไรมันๆฉันกินแต่อกไก่อันนี้ก็คืออกไก่ 100%
อันนี้คือตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะจริงๆอ่ะเราควรต้องกินอกไก่ใช่ไหมคะแต่ว่า1อะรสชาติแย่เนาะพูดตรงๆว่ามันอร่อยยาก2ก็คือว่าถ้าจะไปกินพวกแปรรูปแบบนี้มันไม่อยู่ในระบบของคนลดน้ำหนักเลย
ใช่ค่ะ มันแห้ง ถูกต้องค่ะ
อาหารแปรรูปมันไม่ถูกต้องเลยแต่อันนี้คือถ้าบอกว่าเป็นอกไก่100%คือถูกต้อง
การันตีและรสชาติดีนะคะแซ่บน้ำจิ้มเอาพูดถึงน้ำจิ้มที่บอกว่ามันมีหลากหลายชนิดมี 5แบบด้วยกันคือทั่วไปเนี่ยคุณก็อาจจะเจอเป็นน้ำจิ้มแบบมะขาม
อืม อ่ะ อ่ะ
ก็จะมีความเผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวๆอันนี้ก็คืออร่อยอยู่แล้วเป็นสูตรของเขาเองแต่ถ้าเป็นสายแซ่บเนี่ยบางทีแบบบางคนชอบแบบน้ำจิ้มแบบซีฟู้ด
จี๊ดจ๊าด
ต้องเปรี้ยวต้องจี๊ดนะคะก็จะมีแบบซีฟู้ดให้ด้วยหรือคุณอยากได้แบบครบรสเลยเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวมะนาวแล้วก็มีความหวานหอมอร่อยเอามาผสมกันได้เนี่ยคุณเลือกใส่ถ้วยแบบนี้มันก็จะมีหลายไซส์แล้วแต่ราคานะคะ59 69อะไรก็ว่าไปอ่ะเฉลยเหมาะกับเด็กค่ะคุณมันคือชีสนี่เพราะว่าถ้ามันมีแต่น้ำจิ้มแซ่บๆบางทีอย่างที่บอกว่าซื้อให้ลูกกินลูกกินเผ็ดไม่ได้
อืม อา แล้วอันนี้คืออะไรคะ อา ค่ะ
ราดชีสเลยค่ะคุณ หรือจะมีอีกสูตรหนึ่งนะถ้าเกิดว่าอยากแบบนัวๆสมมติว่าโอ้ยมันเปรี้ยวเกินไปมันมะขามมันอาจจะเปรี้ยวโดดเนี่ยเขามีสูตรที่เติมปลาร้าค่ะ
โอ้โฮ advance มาก
ลูกชิ้นกับปลาร้าก็มา นะแล้วมันก็จะเพิ่มความนัว drop ความแบบเปรี้ยวโดดอะไรแบบนี้นะคะก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นน้ำจิ้มแบบไหนนะเข้าไปดูที่เพจของเขาได้ถ้าเป็นร้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่ฟู้ดวิลล่าติดกับหน้าถนนเลยตรงทางเข้าเลยนะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มแต่ว่าก็ยังมีสาขาอื่นๆอีก 3 ที่ด้วยก็ลองเข้าไปดูที่เพจของเขาก็ได้นะคะ เป็นเพจชื่อตามชื่อร้านเลยลูกชิ้นหมูเป่าอันนี
อื่ มหายากนะ
หรือสนใจแฟรนไชส์ก็ได้เขาก็ติดต่อเขาได้เหมือนกันจ้ะ
อืม ถ้า100%แบบนี้ก็คือเป็นแบบสิ่งที่มีคุณภาพเหมาะสมนะคะแบบทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนาะอะไรพวกอย่างที่แบบสารบอแรกต่างๆที่อยู่ในอาหารแปรรูปเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันเป็นเหมือนลักษณะสะสมอะ
มันกระตุ้น
วันนี้ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงพอมาถึงวันหนึ่งที่เราอายุมากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยกินเข้าไปคำหนึ่งบางทีลมพิษขึ้นก็มีมันคือความสะสมต่างๆเนี่ยนะคะ
พวกสารต่างๆนี่แหละมันลงมะเร็งชอบนักนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ